เขาจะไปไหนของเขาเนี่ย
ภูมิ ทางรถเป็นไงบ้าง อะไรนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยคุณช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ ช่วยด้วย คุณ ปล่อยฉันออกมาได้แล้วฉันบอกฉันไม่รู้เรื่อง ปล่อยฉัน
ที่เอานางปลามาขังไว้ทำไมเนี่ย
บอกไงฉันไม่รู้เรื่อง ปล่อยฉันนะ
ไม่ต้องมาโกหก คิดว่าผมโง่นักเหรอ ผมคุยโทรศัพท์กับนายภูมิแล้ว เขาบอกว่าคุณตามหาคนคนหนึ่งอยู่ คุณบอกมาว่าคุณตามหาใคร คุณตามหาใคร
ไม่บอก
คุณปลา คุณบังคับผมเองนะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
น้ำทะเลมันขึ้นสูงแล้วไง และอีกไม่นาน มันจะท่วมมิดหัวคุณ คุณรีบบอกมาดีกว่านะ ว่าคุณตามหาใคร คุณตามหาใครอยู่
ไม่บอก
คุณหนึ่งยังไม่ตายใช่ไหม ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคุณปลา
ไม่บอก
คุณตามหาคุณหนึ่งใช่ไหม คนที่คุณตามหา คือคุณหนึ่งใช่ไหมคุณปลา คุณปลา คุณบอกผมมาเถอะนะ
นี่คุณ จะไม่ไหวแล้วนะ
คุณปลาคุณก็บอกมาสิ ผมแค่อยากรู้ว่าคุณหนึ่งยังไม่ตายใช่ไหม
ใช่ ฉันยังไม่ตาย
คุณหนึ่งยังไม่ตาย คุณหนึ่งยังมีชีวิตอยู่
ยังไม่ตายจริงเหรอเนี่ย
ตกลงคุณหนึ่งยังไม่ตายใช่ไหม คุณหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม แล้วตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนคุณปลาเขาอยู่ที่ไหน
ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะพาไป ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้สึกกับเธอ แบบ